มาถึงตอนนี้แล้วนะครับ ทุกคนก็คงอยากรู้ว่าผลลัพธ์จากการนำแผนยุทธศาสตร์เนี่ยไปใช้นะครับ มันมีอะไรบ้างครับอาจารย์
ครับผมเป็นคำถามที่สั้นมากเลยนะครับ แต่การตอบนี้ต้องตอบด้วยการ
ยาวเลย
ให้คำอธิบายนิดหนึ่งนะครับ
ครับผม
เพราะว่าพอพูดถึงผลลัพธ์นะฮะพูดถึงผลลัพธ์เนี่ย ในการมี strategic planning ในส่วนของภาครัฐเนี่ยอันที่หนึ่งเลยก็คือควรจะต้องยกระดับในเรื่องการให้บริการประชาชน
ครับผม
นะครับ ทีนี้ นอกเหนือจากประชาชนก็จะมีเอกชนด้วยถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยมันก็ต้อง ยกระดับภาษาอังกฤษอาจจะเรียก enhance customer services หรือว่า enhance citizen services นั่นเอง
ครับผม
นะครับ ดังนั้นเนี่ยต้อง enhance หรือยกระดับมันขึ้นไปให้ดีขึ้นกว่าเดิม เดี๋ยวผมขอไปเป็นข้อใหญ่ๆก่อนนะฮะ
ครับผม
อันที่สองก็คือในเรื่องของ ทรัพยากรหรือต้นทุนทั้งคนเงินเวลานะครับ ของภาครัฐเองเนี่ยก็ต้องถูกทำให้เกิดผลลัพธ์ว่ามันใช้ เท่าที่จำเป็นนะครับ เท่าที่จำเป็นก็คือจะไม่ทำงานซ้ำซ้อนกันนะผลลัพธ์ของมันก็คือ ต้นทุนตรงนี้เนี่ยเรียกว่ามันกระชับลง หรือมันลดลง
อืม
และสามารถจัดสรรงบประมาณเนี่ยไปเรื่องของงานอย่างอื่น ที่อาจจะเกิดนวัตกรรมหรือเกิดอะไรใหม่ ๆ แล้วส่วนที่ 3 ที่สำคัญไม่น้อยไปกว่ากันเลยนะครับ แล้วเป็นส่วนที่หลายคนเนี่ย อาจยังมองไปไม่ถึงในส่วนที่ 3 เพราะหลายคนจะมองถึงผลลัพธ์ในเชิง รูปธรรมที่ว่าฉัน มีชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้น เมื่อภาครัฐมี strategic planning ที่ดี แต่ในส่วนที่3เนี่ยเราเรียกว่าลดความเสี่ยง
ครับผม
นะครับ ลดความเสี่ยงประเทศมีความเสี่ยงมีฮะในการที่เราจะระบุไม่ว่าเรื่องอะไรต่างๆ ขึ้นมายกตัวอย่างเช่นพืช 5 ชนิดแรก อาจจะเป็น 5 ชนิดนี้นะครับ และมันลดความเสี่ยงอะไรไหมที่เราเลือกพืช 5 ชนิดนี้ นะครับนะฮะลดความเสี่ยงหมายความว่าเรา ไม่เสียโอกาสไปทำตัวอื่น หรือเราเนี่ย ทำ strategic planning ขึ้นมาแล้ว มันทำให้เรามองได้ครอบคลุมมากขึ้น ไม่ไปทำในสิ่งที่เรียกว่าผิดทิศผิดทางนะครับ
ครับผม
ในส่วนของ การ enhance citizen services เนี่ยหรือว่าในเรื่องของการยกระดับบริการให้ประชาชน อันนี้เราเห็นเป็นรูปธรรมชัดเจน ได้ประชาชนกองที่ 1 เอกชน อันที่ 2 คือลดต้นทุน ต้นทุนทางด้านเวลา ต้นทุนในเรื่องของคน ต้นทุนในเรื่องของการจัดการแล้วก็อุปกรณ์ และส่วนสุดท้ายเนี่ยก็คือลดความเสี่ยงด้วยนะฮะ เพราะว่าถ้าเราไป ทำบริการทุกอย่างเป็นรูปธรรมแต่เพิ่มความเสี่ยงนะครับ เพิ่มความเสี่ยงอย่างเช่น ยกตัวอย่างเช่น มีการถ้าพูดให้ง่าย ๆ เลย อย่างเช่น ยกตัวอย่างการปล่อยมลพิษ
ครับผม
อะไรอย่างนี้นะครับ หรือว่าการที่ทำให้เกิดความขัดแย้งมากขึ้นจากการให้บริการ คนหนึ่งกลุ่ม แต่ไม่ให้อีกหนึ่งกลุ่ม ดังนั้นการทำเรื่องการเชื่อมโยงวิสัยทัศน์พันธกิจค่านิยมลงมาถึงเรื่องของเป้าหมายวัตถุประสงค์ แล้วก็กลยุทธ์เนี่ยมันจะทำให้เกิดผลลัพธ์3ส่วนแบบนี้นะฮะ
ผมอยากให้อาจารย์ยกเคสเกี่ยวกับ สิ่งเหล่านี้ในภาครัฐที่เป็นดิจิทัลอย่างเช่นข้อมูลข่าวสารแบบง่ายๆเลยอะว่าจริงๆอะมันจะต้องมีผลลัพธ์ในการที่ประชาชนต้องเข้าถึงข้อมูลข่าวสารของภาครัฐได้อย่างมีประสิทธิภาพอย่างเงี้ย เรามีวิธีการทำกระบวนการเหล่านี้ยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ดีครับ การเชื่อมโยงตรงนี้เนี่ยหลายครั้งนะครับ เรามองว่าประชาชนเนี่ยจะได้เข้าถึงข้อมูลข่าวสารของตัวเองที่ฝากไว้กับภาครัฐได้ง่ายขึ้น
ครับผม
นะครับ ในรอบนี้ผมอาจจะอธิบายไว้ไม่ทัน อาจจะไว้พูดไว้รอบหน้าผมอาจจะพูดแล้วก็อาจจะ กระโดดไปที่ผลลัพธ์หลังจากเขาได้ข้อมูลอีกทีหนึ่ง
ได้ครับ
ว่าหลายครั้งเราอาจจะมองว่าประชาชนอยากได้ข้อมูล แต่ผมบอกเลยนะประชาชนอยากได้บริการที่ดี
มากกว่า
มากกว่าอยากได้แค่ข้อมูล
ครับ
นั้นข้อมูลเนี่ยจะเป็นแค่สื่อในการให้ประชาชนเนี่ย ไป ดำเนินกิจกรรมเพื่อให้รับบริการที่ดี ดังนั้นเนี่ยภาครัฐอาจจะต้องมองผลลัพธ์ที่เป็นผลลัพธ์สุดท้ายเลยว่าจะทำไงบริการที่ดี แล้วข้อมูลตรงนั้นเนี่ยอย่างไรก็ตามนะอาจารย์มันถูกต้องใช้แน่ๆ แต่จะทำอย่างไรให้บริการดีขึ้นอย่างเช่นเร็วขึ้นนะครับประชาชนประหยัด ค่าเดินทางไม่ต้องเดินทางเข้ามาหรือว่าประชาชนสามารถที่จะเข้าได้หลาย ๆ ช่องทางตามที่เขาถนัด
ครับผม
และอย่าลืมนะครับในส่วนของประชาชนเองเนี่ยเขาก็จะมีในส่วนที่สามารถที่จะใช้ ข้อมูลได้เก่งกับประชาชนอีกหลายส่วนที่ไม่สามารถใช้ข้อมูลได้เก่ง แต่เขาต้องการพี่เลี้ยงที่ดี
อื
นะฮะตรงนี้เดี๋ยวเรามาขยายความในคำว่า
ม
Public Service เนี่ยผลลัพธ์เนี่ยมันจะเป็นอย่างไรได้อีกในตอนถัดๆไปครับ
ครับซึ่งแหละในตอนหน้านะครับเราจะไปโฟกัสในเรื่องของการบริการของภาครัฐเลยครับที่ตอบสนองกับความต้องการของประชาชนอย่างแท้จริงครับ